ประสบการณ์เจาะกุ้งยิงครั้งแรกในชีวิตอักเสบอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปเจาะสองรอบเลยนะเหมือนไปเจาะรอบแรกไม่หายมันกลับมาอีกก็ต้องไปเจาะก็คือไปเจาะสองรอบก็คือไปทำงานไม่ได้วันหนึ่งเลยเรารู้เลยว่าแบบลูกตาสำคัญเหลือเกิน <laughs> ดูแลมันดีๆนะโอ๊ยไฟแรงจังเลย
<laughs>
สภาพไม่เหมือนเหมือนอยู่ดีๆวันหนึ่งอะเราถ่ายละครติดกันสองวันแล้วมันดึกมากแล้วตื่นมาแล้วแบบตาบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกุ้งยิง
เละเลยไหม
<laughs> ก็เละนะ
พอ พอสภาพที่ออกมาแบบโอ้
ก็คือมันมันก็เป็นเหมือนกับอักเสบอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปเจาะสองรอบเลยนะเหมือนไปเจาะรอบแรกไม่หายมันกลับมาอีกก็ต้องไปเจาะก็คือไปเจาะสองรอบก็คือไปทำงานไม่ได้วันหนึ่งเลย
มันอยู่ชั้นไหนมันอยู่ตรงตรงหนังตาโห
อยู่ข้างในข้างในใช่ก็เปิดตาเจาะเลยประสบการณ์เจาะกุ้งยิงครั้งแรกในชีวิต
เจ็บปะ
เจ็บเจ็บเจ็บตอนเจ็บเจ็บตอนที่แบบ เขาฉีดยาชาอะไรเงี้ยน้ำตาไหลถึงหูเลยหมอแบบเหงื่อออกเลยแล้วเขาบอกไม่ใช่น้ำตาน้ำตาน้ำตาค่ะใช่
น้ำตาค่ะ <laughs> แล้วแบบ คือมองไม่อยู่อยู่อย่างนั้นกี่วันนะที่ที่สภาพที่เป็น
อ๋อไม่ไม่ปิดไม่นานค่ะกลับกลับถึงบ้านประมาณสองชั่วโมงก็ดึงออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็ยังเอฟเฟกต์อยู่
ใช่ใช่ มันก็ยังเอฟเฟกต์เพราะว่าแบบวันต่อไปที่แบบเหมือนกับไปออกเราก็ไปงานไม่ได้ใช่ปะแล้วก็เหมือนกับมีวันหนึ่งไปถ่ายซีรีส์ซิทคอมอย่างเงี้ยเขาก็เขียนบทให้เราแบบเป็นตากุ้งยิงแล้วก็ปิดตาไปถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วมันคือการที่ตาเราอักเสบเหมือนกับสิวขึ้นอะแต่สิวขึ้นที่ตาอย่างงี้ค่ะใช่
ตาปิดตาไป อาจจะ ที่เยอะแยะมีให้ขึ้นสิว
ไปขึ้นในตา
ไปขึ้นในตา
ใช่
มันก็ได้เป็นคนเก๋คนนึง
เป็นคนเก๋ตา
เพราะว่ามีวันนั้นต้องแบบไปงานงาน จี เอ็ม ที วี ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่ก็เลยไปไม่ได้เลยเพราะว่าตามันบวมมากมันแบบมันมันตุยเลยอะไรเงี้ยคือแต่งหน้าไม่ได้ด้วยเพราะเราเพิ่งไปเจาะมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องยกเลิกเลย เออเออเออ สภาพครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ครั้งหนึงในชีวิตค่ะเรารู้เลยว่าแบบลูกตาสำคัญเหลือเกิน <laughs> ดูแลมันดีๆนะโอ๊ยไฟแรงจังเลย
<laughs> ถนอมมันนิดนึงถูกปะ
ถนอมมันนิดนึงใช่ค่ะธุรกิจตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้
แล้วตอน อ๋อพอได้เรียนรู้มันเป็นวิชาเนาะ
มันเหมือนมันเหมือนเรียนปอโทเหมือน เอ็มบี
เออ
เอ เหมือนเรียนอะไรที่แบบชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยเราได้ลงมือไปทำจริงๆเราได้เรียนรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วเราลงไปคุกคีทุกอย่างเลยแล้วเราก็สอนให้รู้ว่าเราจะไม่เปิดร้านอาหารแล้ว
เออ เออ
<laughs> มันยากมากคนที่เปิดเป็นคือเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันมัน
เออ
detail มันเยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะผ่านมาโหดร้ายอยู่เหมือนกันเนาะ
โหดร้ายแล้วเหมือนเราเข้าไปคุกคีเราเข้าไปดูหมดเลยซึ่งแบบมันต้องมันต้องมีประสบการณ์อะแล้วคนที่มาทำมันต้องทำเป็นเลยเราต้องอยู่ต้องเฝ้าจริงๆเหมือนเลี้ยงลูกเลยอะใช่
เจ็บหนักไหมล่ะ
ก็ถือว่าเหมือนกับจ่ายค่าเทอมเรียนหนังสือ ใช่ใช่
เออน่าจะเป็นมออินเตอร์หรือว่า
ใช่
เรียนต่างประเทศ
อาจจะเรียนต่างประเทศ
โอ้โห
เรียนต่างประเทศหลายปี
เอาแบบได้จบเลยใช่ไหม
ได้จบเลยไม่เป็นไรก็ถือว่าประสบการณ์ไปซื้อซื้อซื้อประสบการณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอ้ยแต่ก็ชิลพอหลังจากนี้ก็เก่งแล้วดิ
รู้เรื่องหลังจากนั้นหลังจากร้านอาหารก็เลยยังไม่ทำธุรกิจอะไรเลยรอจนกว่าว่าแบบเออเราจะรู้เรื่องจริงๆอยากจะทำอะไรจริงๆถึงจะเริ่มทำเลยก็จริงๆตอนนี้เรียนจบแล้วก็แบบอาจจะยังแบบมี
<laughs> เออ
plan ในหัวอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้เคาะมันเป็นชิ้นเป็นอัน ใช
แต่ซีรีส์
่